คุณลูกค้าสวัสดีค่ะ คุณลูกค้าวันนี้จอมพาคุณลูกค้ามาเที่ยวดูที่อีกแปลงหนึ่งอีกหนึ่งทำเลค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินชุดนี้อยู่พิกัดอำเภอหนองเสือ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆเส้นรังสิตนครนายกค่ะคุณลูกค้าค่ะ จากเส้นรังสิตนครนายกมาถึงที่แปลงนี้ก็น่าจะสักประมาณ หก กิโลได้ก็เป็นทางสะดวกสะดวกค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ตรงนี้อยู่อำเภอหนองเสือค่ะ คุณลูกค้าค่ะ พิกัดฝั่งตะวันออกเนาะแล้วก็ดีงามมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ มีขนาด สองร้อย ตารางวา แต่ว่าแบ่งเป็น สอง แปลง คือคุณลูกค้าจะซื้อ หนึ่ง แปลงก็ได้คือ หนึ่งร้อย ตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ดินชุดนี้เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่มองหาที่ดินเพื่อที่จะทำโกดัง ที่ดินที่จะทำเป็นโรงกลึงโรงหล่อ ที่ดินที่จะทำเป็นอู่ซ่อมรถก็ดีงามค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ตรงนี้ทำเป็นโกดังได้เนื่องจากว่าอยู่ใกล้ๆกันค่ะคุณลูกค้าค่ะ มันก็จะมีโรงงานผลิตอาหารอยู่ใกล้ๆกันนะคะก็ถือว่าพื้นที่ตรงนี้เหมาะสำหรับคุณลูกค้าที่ท่านไหนที่มองหา ที่ดินที่จะทำเป็นพวกอู่ซ่อมรถทำเป็นโกดังทำเป็นโรงกลึงโรงหล่อได้หมดค่ะคุณลูกค้าค่ะเนาะที่ดินชุดนี้เราขายอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทต่อตารางวาอ่าคุณลูกค้าซื้อหนึ่งแปลงหนึ่งร้อยตารางวาก็ ห้าแสนห้าหมื่น เองค่ะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าคุณลูกค้าจะซื้อเอ่อทั้งสองแปลงคือสองร้อยตารางวาก็ล้านกว่าๆล้านนิดๆค่ะล้านต้นๆค่ะคุณลูกค้าค่ะแล้วก็ของจอมก็ยังดีงามเหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้าค่ะขายแปลงไหนก็ดีงามหมดเลยเนาะสดได้ผ่อนได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะสดก็โฉนดพร้อมโอนค่ะคุณลูกค้าค่ะผ่อนก็คุณลูกค้าสามารถผ่อนได้ สามถึงห้า ปีดีงามมากค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าสามารถติดต่อนัดหมายจอมเข้ามาได้เลยค่ะคุณลูกค้าเพราะว่าที่ตรงเนี้ยมีแค่ชุดเดียวจะหมดละเนื่องจากว่ามีลูกค้าหลายท่านที่มองหาที่ดินทำอู่ซ่อมรถทำโกดังแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะแนะนำที่แปลงนี้พิกัดหนองเสือค่ะคุณลูกค้าค่ะหนองเสือปทุมธานีคุณลูกค้าสามารถนัดหมายเข้าดูแปลงที่ดิน ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า คุณลูกค้ามาซื้อช่วงนี้จอมแถมต้นมะม่วงให้หนึ่งต้นค่ะคุณลูกค้าค่ะดีงามมากแล้วก็เดี๋ยวให้เลขเด็ดด้วยค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะมีเลขเด็ดด้วยแปดแปดคุณลูกค้าเห็นไหมมีแปดแปดมีเลขเด็ดอยู่ค่ะ